พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
คำในภาษาไทยมีทั้งคำที่มีความหมายเหมือนกัน คล้ายกัน และมีความหมายตรงข้ามกัน เราต้องสนใจศึกษาความหมายของคำต่างๆ เพื่อใช้ในการพูดและเขียนได้ถูกต้องเหมาะสม คำที่มีความหมายตรงข้ามกันมีอยู่หลายคำ ได้แก่ กว้าง ตรงข้ามกับ แคบ กำไร ตรงข้ามกับ ขาดทุน เกิดตรงข้ามกับ ตาย เข้า ตรงข้ามกับ ออก ยาว ตรงข้ามกับ สั้น ดุร้าย ตรงข้ามกับ ใจดี ขรุขระ ตรงข้ามกับ เรียบ ขาว ตรงข้ามกับ ดำ แยก ตรงข้ามกับ รวม เหนียว ตรงข้ามกับ ร่วน เงียบ ตรงข้ามกับ ดัง หนา ตรงข้ามกับบาง หอม ตรงข้ามกับ เหม็น
ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ ไฟสว่าง หนทางมืด ประตูฝืด ถนนลื่น ขึ้นบันได ไต่ลงเขา สำลีเบา กระเป๋าหนัก ไม่เกลียดกัน ปันความรัก อย่าช้านัก รีบเร็วไว รู้จักให้ ไม่รอรับ เส้นคดงอ นั้นไม่ตรง ไม่ทำผิด คิดให้ถูก คิดสร้างสรรค์ ไม่ทำลาย